สวัสดีครับ หนึ่งในการตั้งค่าสำคัญและดีมากๆที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 17 คือ การตรวจสอบรูปและวิดีโอที่มีภาพเปลือยที่ถูกส่งเข้ามาทาง AirDrop ข้อความและข้อความวิดีโอ ก่อนที่จะถูกเปิดดูบน iPhone ของเรา และได้รับคำแนะนำเพื่อช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญ Apple ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงรูปและวิดีโอนะครับ วิธีเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอหลักของการตั้งค่า แตะความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะคำเตือนเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน จากนั้นแตะเปิดสวิตช์คำเตือนเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน เมื่อเปิดใช้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่า จะให้ตรวจสอบแอปและบริการอะไรบ้างที่มีการส่งรูปหรือวิดีโอที่มีภาพเปลือยส่งเข้ามา ระหว่าง AirDrop รายชื่อ ข้อความและข้อความวิดีโอ ตามค่าเริ่มต้นทุกรายการจะถูกเปิดเอาไว้โดยอัตโนมัตินะครับ ด้านล่างเรายังสามารถแตะเปิดสวิตช์ปรับปรุงคำเตือนเนื้อหาที่ละเอียดอ่อน ด้วยการแชร์การวิเคราะห์และข้อมูลการใช้งาน การวิเคราะห์และข้อมูลการใช้งานถูกเก็บรวบรวมในรูปแบบที่ไม่สามารถระบุตัวตนของเราได้ และไม่มีการแชร์ข้อความหรือสื่อกับ Apple การแชร์นี้ช่วยให้การตรวจสอบทำได้แม่นยำและถูกต้องยิ่งขึ้น เพื่อนๆที่เป็นห่วงว่าจะถูกกลั่นแกล้ง หรือมีใครส่งรูปโป๊เปลือยมาให้ สามารถเข้าไปเปิดการตั้งค่าใหม่สำคัญที่มีประโยชน์มากๆนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ